สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการขยายพันธุ์พืชในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้นักเรียนสามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดในเรื่องของอาชีพ ในสถานะปัจจุบัน การปลูกทุเรียน เป็นสิ่งที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ดังนั้น จึงเลือกวิธีการ ขยายพันธุ์ มานำเสนอ โดยเฉพาะ เขตทางพื้นที่ภาคใต้ เป็นพื้นที่ที่เหมาะในการ ปลูกทุเรียนทั้งทำเลและภูมิอากาศ ดังนั้น ในการ สาธิตครั้งนี้จะเป็นแนวทางให้กับนักเรียนที่สามารถขยายพันธุ์ ทุเรียน เพื่อนำสู่ท้องตลาด ซึ่ง เนื้อหาที่สอน เป็นเนื้อหาที่ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอดคล้องกับ สาระ มาตรฐาน งองู 1.1 ตัวชี้วัดม 3/3 เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืช สอดคล้องกับ หลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนสามารถนำไป ต่อยอดเป็นอาชีพและเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมืออย่างถูกต้อง และเหมาะสม การขยายพันธุ์พืชมีหลายวิธีด้วยกัน อย่างเช่นการตอนกิ่ง การติดตา การปักชำ การเสียบยอด การเพาะเมล็ด การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ส่วนวันนี้จะสาธิต การเสียบยอด เพราะ เป็นที่นิยม ในการขยายพันธุ์ทุเรียน เรามาดูกัน เลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะเป็น ต้นพันธุ์ เป็นต้นพันธุ์พื้นเมือง เป็นทุเรียนพื้นบ้าน เหตุผลที่เลือก ทุเรียนพื้นบ้านเป็น ต้นพันธุ์เพราะว่า ต้านทานโรคและแมลงเป็นอย่างดี รวมถึง เป็นต้นพันธุ์ที่ได้จากการเพาะเมล็ด จะมีรากแก้ว จะช่วยในการ พยุงต้นแล้วก็กิ่ง ก้าน ต่อมาจะเป็นต้น พันธุ์ทุเรียนที่เป็น ที่เรามาเสียบยอด เป็นพันธุ์ หมอนทอง เหตุผลที่เลือกพันธุ์หมอนทองเพราะว่า ท้องตลาดนิยมบริโภคกัน ต่อมาจะเป็น เทปใส แล้วก็คัตเตอร์ ซึ่งคัตเตอร์นี้เราเลือกตามความเหมาะสม แต่ให้ เลือก คมเป็นหลักและก็สะอาด เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีด ไม่สะอาดจะทำให้ทุเรียนติดเชื้อแล้วก็ไม่เจริญเติบโตได้ ต่อมาก็เป็นถุง เรามาดูวิธีการทำกันเลย นะครับ ขั้นตอน ที่หนึ่งก็คือตัด ต้นตอ ที่เป็นพันธุ์พื้นเมือง ตัดครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ผ่า ครึ่ง ลงประมาณ 1-2 เซน เสร็จแล้วก็เรามาเลือกกิ่ง พันธุ์ที่ เรียกว่า กิ่ง เสียบยอดนั่นเองก็คือกิ่งหมอนทอง พันธุ์ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง เราเลือกต้นที่เราเลือกตาที่มี เป็น ตาที่สีน้ำตาล ก็ให้ตัด ใบออกเพื่อลดการคายน้ำ ก็ ให้ทำเป็นลิ่ม เป็นลิ่มสามารถ เสียบกับต้นตอที่เราได้ผ่าไว้ หลังจากนั้นก็เสียบลงไป เสียบลงไป เสร็จแล้วก็ให้นำเทปสายมา พันโดยรอบให้แน่น ไม่ให้น้ำเข้า แล้ว เราก็พันไปเรื่อยๆ เมื่อแน่น เราก็นำ ใส่ถุง อย่างขั้นตอนต่อไปใส่ถุง อันนี้ พันให้แน่นนะครับ พันให้แน่นเลย พันให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ถุงเพื่อ ลดการคายน้ำ เราไม่ต้องรดน้ำและไม่ต้องใส่ปุ๋ย ถ้าเรารดน้ำรากก็จะเน่า ทุเรียนก็ จะไม่ ติด ก็ผูก ไม่ให้อากาศ เข้า ทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึง 20 วัน ก็ ให้เกะเอามาดู ถ้าเกิดว่าต้นยังเขียวอยู่ก็ ใช้ได้ ถ้าทิ้งไว้ประมาณ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 8 เดือน สามารถนำไปปลูกหรือจำหน่ายได้ ในการขยายพันธุ์พืช ทุเรียน การเพาะเมล็ดก็สามารถทำได้เหมือนกัน เมื่อเพาะเมล็ดเราจะใช้เมล็ดพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ซึ่งเมื่อเราเพาะเมล็ดเราก็จะได้ต้นพันธุ์หรือต้นตอประมาณนี้ เราก็สามารถจำหน่ายได้ในราคาต้นประมาณ 20 บาท ถึง 30 บาท ส่วนถ้าเกิดว่า เราจะ เพิ่มมูลค่าให้กับ ต้นพันธุ์ก็สามารถนำไปเสียบยอด ซึ่งนำ ยอดที่มาเสียบก็คือเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ที่ตลาดต้องการ อย่างเช่นต้นพันธุ์หมอนทอง ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็เลี้ยงให้ประมาณ 6-7 เดือน ก็จะจำหน่ายได้ประมาณ 70-80 บาท ต่อต้น ถ้าเลี้ยงต่อไปอีกก็จะจำหน่ายได้ 150 ถึง 180 บาท ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบนำเสนอ ในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ